วันนี้สั่งอะไรมาทานบ้างคะ
ก็จะมีแกงคั่วนมชะอมปู ปูไข่นึ่งนมสดครับ แล้วก็มีต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ ถ้าในสามอย่างนี้ชอบแกงคั่วนมชะอมปูครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบทานปูอยู่แล้ว แล้วก็ชอบทานอาหารรสจัดครับ แล้วก็รสชาติที่เข้มข้นครับ ซึ่งจานเนี้ยก็ทำออกมาได้ดีเลย ตัวปูนึ่งเองครับ ตัวซอสที่นึ่งออกมาที่เป็นซอสตรงนมอะครับ ก็คือมีความนุ่มเนาะ แล้วก็เข้มข้นมากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าเวลากินแล้วมันรู้สึกครีมมี่มันนัวดีในปากเราอะไรเงี้ย
ส่วนตัวคิดว่าชอบยำคะน้าค่ะยำคะน้านมเย็นเพราะคิดว่ามันแปลกไม่ค่อยเห็นยำที่ไหนใส่นมอะค่ะตัวคะน้ามันจะมีความกรอบแล้วกุ้งเหมือนเขาเอาไปย่างมาก่อนมันจะมีความหอมมากขึ้นตัวน้ำยำอะค่ะอันนี้เหมือนจะใส่นมด้วยทำให้มันมันนัวมากขึ้นแล้วก็มีความหอมขึ้นมาของนม
ลูกค้าก็ชอบความบ้านนอกเนาะความ original มันหาอาหารต่างจังหวัด
ได้ยินลูกค้าบอกว่าชอบรสชาติ
เออ ใช่กินในที่เดียวไม่ได้
เป็นรสที่ถูกต้องเนาะ
แล้วบังเอิญว่าร้านเนี้ยมันไม่ใช่แม่ครัวคนเดียวเป็นคนออกสูตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะรสชาติไม่แบนสูตรนี้ได้จากคนนี้สูตรนี้ได้จากเจ๊เหตากใบสูตรนี้มีคนถ่ายสูตรให้สูตรนี้แกะจากอินเทอร์เน็ตมันเลยกลมๆเนาะลูกค้าชอบเหมือนหนึ่งสำรับไม่แบน
ปกติอะค่ะกินอีกาสาขาสาทรอยู่แล้วเออแต่ครั้งนี้เพื่อนนัดมากินสาขานี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาลองกินสาขานี้ค่ะ
บ้านเราเองก็อยู่ไกลอยู่แบบแถวๆบางซื่อจตุจักรอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเที่ยวแถวๆย่านทรงวาดนะครับก็มาเจอกับร้านนี้เนาะแล้วก็กำลังมองหาอะไรกินอยู่แล้วทีเนี้ยคิวมันก็ค่อนข้างเยอะก็เลยแบบจองคิวที่ร้านนี้ไว้ก่อนแล้วก็ไปเดินเล่นรอแถวๆนี้พอถึงคิวก็เลยแบบได้เข้ามาลองทานอาหารที่ร้านอีกาดูครับ
จริงๆชอบกินอาหารไทยอยู่แล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่าร้านอีกามีรสชาติอาหารไทยที่ดั้งเดิมและถูกปากเราก็เลยชอบกินร้านนี้เป็นพิเศษค่ะ
ส่วนตัวครับเรารู้สึกว่าเรามาเที่ยวตรงเนี้ยเราใช้เวลาเนาะเรา take time กับการเดินเล่นแถวนี้อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าในระหว่างที่รอเราลองเปิดดูว่ามีร้านอาหารร้านไหนน่าสนใจบ้างเนาะเราก็เลยเจอกับร้านอีกาเราก็เลยแบบมาเอาคิวไว้เนาะแล้วก็ไปดูรีวิวต่างๆแหละว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างซึ่งร้านเนี้ยก็มีอาหารที่เราแบบชอบอยู่แล้วแล้วก็ร้านดูมีเอกลักษณ์ด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากเข้ามาลองทานที่ร้านนี้ครับ
ความยากที่ทำร้านอาหารไทยมันอาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยทุกคนแม้กระทั่งตุ๊กตุ๊กกินอาหารไทยเป็นหมดเราก็จะรู้ว่ารสชาติใครจริงใครไม่จริงเพราะฉะนั้นกว่าเราจะยอมทำอาหารไทยใช้เวลานานตอนเราทำอีกาเนี่ยเราก็คิดว่า original แหละบางทีเราเรียกชื่อเล่นร้านเรานะอาหารไทยบ้านนอกอาหารไทยในความทรงจำจากการเดินทางบ้างจากแม่ทำบ้างพ่อเพื่อนทำมาให้บ้าง
ก็พยายามมองนะว่าแบบอาหารไทยแบบของเรามันจะเป็นยังไงดี
เราโคตรท้องถิ่นเนาะ
เพราะเราไม่ได้เป็นอาหารชาววัง
เราไม่ได้ทำตัวว่าเหมือนกับการทำอาหารไม่ได้ทำให้มันยากเกินไปอ่ะแต่บางทีพอพูดแล้วมันเหมือนยากนะเรามีกะปิอยู่ในครัวเนี่ยเจ็ดชนิดไม่ได้เพราะทำให้มันยากนะแต่คนถ่ายสูตรให้เราอ่ะเขาใช้กะปิยี่ห้ออะไรเราใช้อันนั้นพี่คิดว่ามันเป็นความใส่ใจในความใน detail อ่ะนะ
มันเลยทำให้อาหารเนี่ยมันมีมีมิติมีรสชาติที่เฉพาะตัว
มีมิติ แล้วลูกค้ารู้นะถ้าเราท้องถิ่นมากๆหรือเรา original มากๆเนี่ยลูกค้ามาทานนะบางทียังคุยกันเล่นๆเลยลูกค้ามาเยอะขนาดนี้บางทีไม่ได้มากินอีกานะมากินอาหารไทย ถ้าเรื่องวัตถุดิบนะบางทีเวลาคนทำกับข้าวอร่อยๆจริงๆมันง่ายมันไม่ได้ทำอะไรให้ยุ่งยากนะก็เหมือนกับที่เราเดินทางไปราชบุรีใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วเราเจอชาวบ้านคนหนึ่งแล้วเราได้โผล่มาด้วยว่าคนนี้ไปดูร้านนี้เลยร้านนี้ไอ้นี่อร่อยแกงคั่วนมชะอมปู
คั่วนม
ชมพูใช่ครับ
แต่ฉันน่ะนึกถึงเลยว่าตอนที่ไปอ่ะมันต้องกะทินู่นกะทินี่แล้วคั่วนานมันก็ไม่ได้ยุ่งยากแบบที่เราคิดอ่ะมันดันใช้นมแทนกะทิ
ก็เป็นนม Carnation นะครับที่เราใช้
นมล้วนๆเลย
อ่า
ล้วนๆเลย
ทำสามนาทีเสร็จอร่อย
นอกจากแกงคั่วนมชะอมปูแล้วเราใช้ Carnation กับอะไรอีก
ยำคะน้านมเย็น
ยำคะน้านมเย็นนี่จำได้อยู่ปากน้ำปราณแกะสูตรแย่เลย
เป็นยำที่แปลกนะ
เอ่อใช้
เออ
นม Carnation ผสมนมข้นด้วยแล้วเอาไปแช่เย็นจนเย็นมากแล้วเอาไปใส่คะน้าใช่ไหมแล้วมีพริกเผา
แล้วก็กุ้งเผา อร่อยอันเนี้ย
ครับ
กุ้ง
กุ้งเผา
กุ้งย่าง
กินแล้วชื่นใจนะปูนึ่งนมสดฉันก็ชอบนะ
นะกุ้งย่าง ง่ายแต่ยากนะ
ง่ายแต่ยาก
<laughs>
ถ้าลูกค้าชอบเราก็ปลื้มเอาตรงแล้วมันก็
ก็ดีใจเพราะว่า
challenge นะ มันก็ challenge เพราะว่ามันเป็นอาหารไทยนะ
เราก็ทุ่มเทนะ
พอมันเป็นอาหารไทยแล้วเนี่ยไม่ว่าคนจะเลเวลไหนถ้ากินแล้วไม่ถูกปากเนี่ยอาหารไทยมันจะจับโป๊ะเร็วมากนึกออกปะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความท้าทายของทีมเราแหละ
สิ่งที่เราเห็นค่ะก็คือในหลายๆเจนทุกคนก็ชอบอาหารรสชาตินี้ผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็ชอบอะไรเงี้ยก็ก็ดี
เราสามารถพูดได้ไหมว่าเราเป็นอาหารไทย local ท้องถิ่นบ้านนอกที่ดูจริงใจรสชาติจริงใจและจริงจัง